สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับอาครับเมื่อนี้ครับช่วงเที่ยงๆนะครับทางแอดวิไลนะครับ อาสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับมาติดตามตัวเลขแนวทางคือเก่านะครับ ครับเมื่อนี้สิเป็นแนวทางของทางแอดวิไลเองนะครับหลังจาก อ่าสามวันที่แล้วนะครับปล่อยไปแล้วนะครับอ่าชุดล่างนะครับประจำงวดวันที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับปล่อยไปแล้วชุดล่างนะครับ อามือนี้ครับทางแอดวิไลสิปล่อยอ่าชุดบนนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกันนะครับ อ่าเขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อ่าสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ อ่าเวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับอ่าสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน นะครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี นะครับที่ล่อครับสายด่วนเจนางนะครับ อ่าได้พูดได้คุยกับเจนางแล้วนะครับ เพราะว่า อ่าแนวทางตัวเลขของเจนางนะครับบ่แม่นเลขสูตรคำนวณนะครับแล้วก็พูดคุยกับเจนางเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อ่าแนวทางเจนางสิได้ช่วงแรงของวันที่ สิบหกนะครับตอนเย็นของวันที่ สิบหก นะครับอ่าทางเจนางนัดช่วง ประมาณสี่โมงแรงห้าโมงแรงนะครับอ่าทางแอดวิไลกสิ อ่าหลังจาก สัมผัสเจนางสดๆแล้วก็สิฝ่าวลงให้ เอฟ ซี เลยนะครับช่วงเย็นของวันที่ สิบหก นะครับอาจจะได้ที่ เอฟ ซี อ่าที่รอคอยกับแนวทางตัวเลขของเจนางสามล้านนะครับขอแจ้งให้ทราบโดยทั่วถึงกัน ครับมื้อนี้ทางแอดวิไลครับอ่าสิเอาตัวเลขแนวทางเป็นชุดบนครับมาฝากมาตอนกัน นะครับเพราะว่าทางชุดล่างนะครับทางแอดวิไลก็ได้ปล่อยไปแล้ว อ่าสามวันที่ผ่านมาครับอ่ามื้อนี้ทางแอดวิไลออกมาบ้านสวนนะครับ ก็เลยสิเอาตัวเลขแนวทางเป็นชุดบนครับมาฝากมาตอนกัน อ่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ เอฟ ซี เขามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจครับให้ทางช่อง ที่สำคัญครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิงมาชมใหม่นะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับ เวลาทางช่องเขาอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี สิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกันนะครับ เอาครับพูดคุยกันมาพอสมควรครับ อ่าสิพา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ครับไปติดตามชุดบนครับแนวทางของแอดวิไลเองนะครับว่า ตัวเลขแนวทางสิถูกอกโดนใจ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันบอกับงวดประจำวันที่ สิบเจ็ด ครับมกราคม สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด ที่จะถึงนี้เอา มักชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ นะครับ เอาครับเข้าไปเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับ อ่าครับเข้ามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกันนะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเขียนแป๊บหนึ่งนะครับ อ่าแนวทางครับ เขียนแป๊บหนึ่ง อ่าคิดสูตรใหม่ทำใหม่เลยนะครับ อ่าเข้าพศใหม่กันแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวรอนะครับเบิ่งตัวเลขสิถูกอกโดนใจกันบ่ สำหรับ เอฟ ซี ที่รอคอยสำนักใดนะครับก็เข้าใจเย็นๆนะครับ ตอนนี้ทางแอดวิไลกำลังสิ รีบตามให้นะครับ สิบเจ็ดมกราคมครับ แล้วก็สำหรับเจนางสามล้านนะครับแอดวิไลก็ได้แจ้งไปแล้วนะครับ ก็คือ ช่วง ประมาณสี่โมงแรงห้าโมงแรงครับของวันที่สิบหกนะครับ เดี๋ยวสิสัมผัสสดๆเจนางแล้วก็สิปล่อยคลิปให้ เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเลย นะครับ เอฟ ซี ที่รอคอยนะครับสายด่วนจากเจนางนะครับ เราก็มารอกันนะครับ เอาคลิปนี้เป็นบนนะครับ เอาครับ สูตรใหม่มาเบิ่งกันก่อนนะครับเลข เอาเบิ่งเลขติดบนก่อนครับ เลขติดบนนะครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่สิถืออกตนใจกันบ่สำหรับแนวทางนะครับติดบนนะครับ วันนี้ทางแอดวิไลครับคำนวณออกมาได้เก้า ได้ศูนย์ ได้หนึ่งครับคือ ติดบนนะครับ เดี๋ยวจะคอยมาเบิ่งเลขวิ่นกันนะครับ อ่ะมาคอยเลขวิ่นกัน เลขวิ่นครับ เลขวินมี มี สี่ ครับ มีห้าครับ มีหก อ่าเลขวินครับสี่ห้าหก หลังจากเขาได้ชุดล่างไปแล้วนะครับปล่อยไป อ่าสามวันที่แล้วนะครับ เอฟ ซี ที่บ่ได้เบิ่งในชมกะ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับสำหรับชุดหลังนะครับ อ่าครับเดี๋ยวแอดวิไลจับให้นะครับ มื้อนี้แอดวิไลสิจับเป็นชุดเต็มให้ครับอ่ามีเก้าชุดนะครับ อ่ามีเก้าชุดสิยังยังบ่เน้นให้นะครับเดี๋ยวโค้งสุดท้ายแอดวิไลสิเน้นให้นะครับ อ่ามื้อนี้เอาชุดเต็มฝากตอน เอฟ ซี กันก่อน อ่าครับเก้าสี่ครับ เก้าห้าครับ เก้าหกอ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับ อ่าเขียนตามเลยก็ได้นะครับเก้าหก ศูนย์สี่ครับ ศูนย์ห้าครับ ศูนย์หก หนึ่งสี่ครับ หนึ่งห้าครับ หนึ่งหก อ่าครับ มื้อนี้ทางแอดวิไลให้เป็นชุดเต็มก่อนนะครับ เอฟ ซี เดี๋ยวโค้งสุดท้าย แอดวิไลสีมากลมอ่าบ่ว่าสิเป็นเลขติดเลขวินนะครับแล้วก็ชุดเน้นนะครับว่าแอดวิไลสิเน้นให้ตัวใดนะครับเอา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ก็รอเด้อครับอ่าย้ำว่าเป็นบนนะครับ เดี๋ยวใกล้โค้งสุดท้ายนะครับรอชุดเน้นนะครับ เอฟ ซี อ่า ทางแอดวิเศษไล่สิเน้นให้นะครับ ก็รอครับเพราะว่ามื้อนี้ก็เป็นช่วง อ่าวันนี้เป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วนะครับสิบเอ็ดแล้ว นะครับ เป็นวันที่สิบเอ็ดแล้วก็อีกบ่กี่มื้อนะครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลสิเน้นให้นะครับเอาคุณพ่อคุณแม่อ่า แคปหน้าจอไม่เป็นหรือว่าผู้แคปหน้าจอเป็นก็แคปหน้าจอไว้นะครับ อ่าเดี๋ยวทางแอดวิไลสิทวนตัวเลขอีกจักรอบนะครับเพื่อคุณพ่อคุณแม่ ที่ แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับอ่าสิทวนตัวเลขให้เบิ่งให้ชมกัน ครับแนวทางของแอดวิไลเองครับวิไลให้โชคครับสิบเจ็ดมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อ่าติดบนครับ เก้าศูนย์หนึ่งครับติดบนมีเก้ามีศูนย์มีหนึ่งเลขวินครับสี่ห้าหก นะครับแล้วก็แนวทางครับ มีเก้าสี่ เก้าห้า เก้าหก ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งหก ครับมีเก้าชุด เดี๋ยวรอนะครับทางแอดวิไลครับโค้งสุดท้ายสีวงกลมให้นะครับอาจารย์ได้กะ เอาชุดเต็มไปพิจารณาครับมักชอบแคปหน้าจอไว้ครับบ่มักปล่อยผ่านเด้อครับ ทางสองก็นำเสนอเป็นแนวทางนะครับแนวทาง บ่ว่าสิเป็นของแอดวิไลเองนะครับที่เคยติดตามมา ส่วนใหญ่เลขวินเลขติดนะครับบ่ค่อยพลาดนะครับมาให้เห็นทุกงวด แต่ว่าการประกบคู่ก็มี ครับมีเข้ามีหลุดเป็นของธรรมดานะครับบางงวดก็มาบนมาลาง งวดเก้าหาหนึ่งนะครับกับหกสามลางนะครับ มาทั้งบนทั้งล่างนะครับแล้วก็หลายๆงวดที่ทางแอดวิไลนะครับบ่ได้ลงสติไว้นะครับก็ มีเข้ามาหลายงวดอยู่นะครับงวดนี้พศใหม่ คิดใหม่ทำใหม่นะครับสูตรใหม่นะครับทางแอดวิไลคิดว่า มาแน่นอนนะครับงวดนี้สิบเจ็ดมกราคมครับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดคิดว่า ต้องมอบโชคมอบลาภให้ เอฟ ซี แน่นอนนะครับเอามักชอบเข้ากับจังตามบ่มักปล่อยผ่านเด้อครับ นำเสนอเป็นแนวทางนะครับเอาแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับตัวเลขแนวทางนะครับ คุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอไม่เป็นนะครับทางแอดวิไลก็ได้ทวนตัวเลขให้ฟังไปแล้ว นะครับคลิปนี้เป็นบนอย่างเดียว ชุดล่างเข้าปล่อยไปแล้วนะครับ เมื่อ สาม วันที่ผ่านมานะครับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับสำหรับชุดล่าง อ่าชุดล่างกันยังบ่เน้นคือกันนะครับยังบ่เน้นคือกันอ่ารอโค้งสุดท้าย นะครับเดี๋ยวทางแอดวิไลเน้นให้นะครับบ่ว่าสิเป็นชุดบนชุดล่างนะครับอ่ารออีกสักนิดนะครับบ่เกินอีก สองถึงสาม วันนะครับ เดี๋ยวสิเน้นให้เป็นโค้งสุดท้าย อาสุดท้ายนี้นะครับขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์เด้อกับอ่านทุกคอมเมนต์ขอกราบขอบบุญขอบคุณ อ่าสำหรับ เอฟ ซี ที่กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ เพื่อให้ทางแอดวิไลครับได้มีกำลังแรงใจหาคลิปแนวทางอ่าบ่ว่าสิเป็นสำนักต่างๆนะครับซอหาอ่าบ่ว่าสิเป็นหลวงปู่หลวงตานะครับอ่า เอฟ ซี มักชอบสำนักใดนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นเรื่องสำคัญนะครับเฮาสิบ่พลาดข่าวสารแนวทางกัน เวลาทางช่องอัปเดตคลิปใหม่ๆลงนะครับ อ่าการทำงานของแอดวิไลครับอยากให้ เอฟ ซี มีโชคมีลาภกันสุผู้สุคนนะครับ พยายามสอหาอ่าสำนักใหม่อ่าเซียนใหม่ หรือว่าเซียนเก่า ที่แม่นๆนะครับ เอฟ ซี ก็จับตาเอามักสอบสำนักใดนะครับ อ่าสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี อยู่ดีไม่แห้งไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ